สองเจ็ดสองเจ็ดเอาละค่อยๆเช็คค่อยๆดูหรือรู้สึกตอนนี้ทางขวาเห็นแวบๆว่าจะชอบยี่สิบเจ็ดเสร็จแล้วเบรกโกแล้วก็เบรกโกโอ้โหแจกไปแจกไปเป็นไง
สบายดี
สี่ไงครับยี่สิบเจ็ดยี่หกสิบแปดตัวฟรีถูกต้องแนวตั้งแนวสองสิบสองตัวฟรียี่สิบเจ็ดยี่หก
ตัวเบลเลอร์เลยสวัสดีครับก่อน
ถูกทั้งคู่
เดี๋ยวนี้เลี้ยงหลาน
ถูกทั้งคู่
เลี้ยงหลาน
แจกคูปองสีฟ้า
เลี้ยงหลานแล้ว
สีฟ้า ไปก่อนจ้า
เออ มันไม่ยอมจากลงจากรถอยู่เนี่ย
อ่ะอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยวางไปเลยนะคะเดิมแจกตัวใหญ่ไซส์
อะไรแล้วตาอย่างเงี้ย
เฮ็ดงานอยู่หม่องเก่าบ่เฮ็ดงานอยู่หม่องเก่า
สู้ต่อลุยต่อใช้โชคใช้ดวงของคุณลูกค้า
ลูกอีบิวเหรอ
หม่องนี้เขาเจ๊งไป
สาม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ป๋ามาเพอร์ลา
แล้วเนี่ย
สามใบหนึ่งร้อยบาทโชคดีดวงดีรับตัวใหญ่
รี ไปแม่งทั่ว
รับตัวใหญ่กลับบ้านได้เลยนะจัดไปอ่ะลูกสาวเลือกเลยเลือกเลยชอบตัวไหน
ทิศทั่วทางเลยกู คนไม่มีไงต้องให้ไป เพอร์ลารีสองโมงเลิกห้าโมง
บัตรเบอร์ราคาเดิมครับขายไม่แพงไปเหมือนเดิมสามใบห้าสิบ
ทำอะไรติดเคสเคสโทรศัพท์เหรอ
สามใบหนึ่งร้อยบาท
เท่าไหร่ถูกเหรอสี่สิบ
ติดเคส
ไปลงไปยุงเยอะปะ
ตามแดงๆเรียงเข้ามาครับคุณลูกค้าจ๋าด้านซ้ายก็มีด้านขวาก็ได้
วันนี้ลิเวอร์พูลกับใคร โอ้แต่เมื่อคืนมัน เออ
ลูกบ่มาบ่
เอา ตัวก่อน
ลูกสาวบ่มาบ่
เอาตัวใหญ่ๆเอาตัว
ปะ
มาลูกปะกลับบ้าน
ใหญ่ๆ
จะกลับบ้านไหม
ปานปาน
ตาไปนะ
จะกลับไหมบ้านฮะ
ยิ่งยุงมันเยอะป่ะ ยุงมันเยอะป่ะ ไปเข้ากลับไปเต่าไป กลับเลยนะตาตา
เดี๋ยวมันกระดิ่นเนี่ยรถมันสิลง
เดี๋ยวตาไปนะ ถ้าไม่ไปนะ